จะเป็นกิจกรรมเรียงขวดให้ตรงสีค่ะ โดยที่เราจะแบ่งขวดเป็น 3 คู่ เราจะวางสีนะคะ ขวดข้างในกล่อง แล้วก็เราจะวางขวดให้ตรงกัน โดยที่เราจะให้น้องต่อแถวกันนะคะ เวียนวางกันคนละหนึ่งรอบ วิธีการเล่นก็คือ เราจะวางขวดลงไปให้ตรงกับสีข้างล่าง ซึ่งเราจะมองไม่เห็น แล้วก็จะให้กรรมการบอกนะคะว่าเราถูกกี่ตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่งค่ะ ไม่ถูกเลยค่ะ ไม่ถูกเลยค่ะ หนึ่งตำแหน่งค่ะ สามตำแหน่งค่ะ
อันนี้นะคะคือวิธีเล่น แต่ว่าวันจริงเราจะให้น้องนะคะ เวียนต่อกันคนละหนึ่งรอบค่ะ
อันนี้เป็นกิจกรรมเป็นเกมจับผิดภาพนะคะ ก็จะให้น้องแบ่งกลุ่มจับผิดภาพ ใครเสร็จก่อนก็คือผู้ชนะ อันนี้ก็จะมาสาธิตให้ดู โอ้ นี่ก็จะเป็นรูปที่ได้ ภายในเวลา 1 นาที เสร็จแล้ว อันนี้เราชนะโบนะ
กิจกรรมปอดยักษ์นะคะ ก็คือจะให้น้องเป่าลูกโป่งแล้วก็ใช้ลมจากลูกโป่งทำให้แก้วหล่นออกจากโต๊ะให้หมดค่ะ เราจะให้เวลา 10 วินะคะ
หมดแล้ว
กี่วิ
พอดี
2 วิ
เออ
สวัสดีค่ะ กิจกรรมของหนูนะคะ ก็คือกิจกรรมปากกาสามัคคีนะคะ กติกาก็คือเราจะเอาเชือกนะคะมัดปากกาไว้ แล้วเราจะให้ทุกคนวาดรูปด้วยปากกานี้ด้วยเชือกเส้นนี้นะคะ แล้วก็จะมีทีมทายนะคะ ให้ทายว่ารูปที่เราวาดเนี่ยคือรูปอะไรนะคะ ถ้าทายถูกนะคะก็จะได้คะแนน แต่ถ้าทายผิดนะคะ ก็จะต้องออกมาเต้นนะคะโอเคค่ะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ โดยเราจะได้บอกคำให้กับเพื่อนๆรู้แล้วนะคะ แต่ว่าคนที่ทายก็จะไม่รู้ โอเคค่ะ เราจะเริ่มวาดกันเลยนะคะ
มา
โอเค ตอนนี้ก็ต้องใช้ความสามัคคีนิดนึงนะคะ โอเคทีนี้นะคะ เราก็จะให้คนที่ทายนะคะมาทายค่ะว่ารูปที่เราวาดคือรูปอะไร เชิญหันมาได้เลยค่ะ รูปนี้ค่ะคือรูปอะไรคะ แอปเปิลค่ะ ถูกต้องค่ะ นี่นะคะก็จะได้ไปเลย1คะแนนนะคะ แบบนี้ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ